โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม ViewSan นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่น Allain roam ใน rank ร้อยดาวนะครับ มาดูกันนะครับว่าเกมนี้เนี่ยผมจะพอเล่นได้หรือเปล่านะ เพราะว่าในเกมนี้เนี่ยก็เป็น rank ร้อยดาวเลยนะครับผมในช่วงท้ายซีเนาะ อย่างแรกก็เดินมายึดพุ่มก่อนนะครับ เพราะว่าไอ้นกเนี่ยมันนกหรือปูเนี่ยมันจะเกิดอ่าฝั่งของ dark เนาะเป็นไม่ได้ยึดพุ่ม dark จะคุ้มมากกว่านะครับต้นเกม ต้นเกมไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เราก็ตีเทไปนะ คอยช่วย mage เคลียร์ creep นะครับนี่ครับปูเกิดแล้วนะ เดี๋ยวลงไปช่วยล่างนะครับไบรอนต้นเกมช่วงเวลหนึ่งเนี่ย damage แรงมากนะครับ ไม่แปลกที่น่าจะ trade แพ้นะ อันนี้เราก็ต้องไปช่วยนะครับผม อ่า อันนี้เขาไม่รู้ว่าเรามาเติมนะครับ ตาบตีมตันพื้นไปด้วย โอเคครับ เก็บมาได้ ช็อตนี้ผมบอกเลยว่า อ่า คุ้มมากนะครับ เพราะว่าเราเดินเนี่ยเราเก็บ อ่า ลาย map เนี่ยได้ดีมาก ฝั่งตรงข้ามเขาไม่เห็นเรามาเติมนะครับผม เดี๋ยวก็เดินไปช่วยกลางนิดนึงเนาะ เดินขู่ๆนะครับ ให้ฝั่งตรงข้ามไม่กล้าเล่นเนาะ บนไม่น่าไหวนะครับ ผมจะเน้นอ่า ช่วยป่าฟาร์มก่อนนะ จะได้เติมเลนกันไวๆนะครับ ผมจะได้เดินเกมไวเนาะ carry ก็ต้อง safe safe หน่อยนะครับ แต่เหมือนเลนบนจะไม่ safe ด้วยนะครับ โถมขนาดนั้นนะ ก็ต้องปล่อยไปนะครับ ในช่วงต้นเกมเนาะ เราก็อาจจะมา กดเลน off เพื่อแลกกับอ่าเลนบนได้นะครับ โอเค อันนี้ทีมเราเน้นเคลียร์ไวเนาะ ไบรอนเขาไม่แหลมนะครับผม อันนี้พา ทีมไปเติมมังกรได้นะครับ เดินตัดแม่น้ำเลยนะ ฝั่งตรงข้ามเขาโผล่บนสองนะครับ แล้วก็โผล่ล่างหนึ่งเนาะ โอ้จะดันป้อมแตกเลยเหรอวะน่ะ โหมวยโดนนะครับ ดีนะครับ มวยยังฟิกรอดมาได้อยู่ ตีโตโร่ไปก่อนนะครับ เอา stack เนาะ โอเค ซาบตีม เน้นสิบหก stack นะ สิบหก stack ละ แล้วก็ตีต่อนะครับผม ผมเน้นโตโร่ก่อนนะ โอเค ได้โตโร่มาสองเข้าไป โอ้โห ไม่โดนนะครับ ช็อตนี้พลาดจริงนะครับ ไม่ไหวนะครับ เราโดนสองตัวยิงเลยนะ แต่ไม่เป็นไร เพื่อนเราได้มังกรอยู่นะครับ เพื่อนเราน่าจะชนะ fight อยู่เนาะ โอเค มวยถ่ายเข้าไป สวยครับ มวยอีกหมัดนึง อีกหมัดนึงมวย สวยครับ ได้มาคุ้มมากเลยครับช็อตนี้
หากใครกำลังมองหา ไอ ดี อาร์ วี คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมขอแนะนำเพจนี้นะครับ แอดมินต้น TP7 Mello Topup เพจบริการรับเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สะดวกคุ้มปลอดภัยใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้น แถมเกมอื่นก็ยังมีโปรโมชั่นสุดคุ้มไม่แพ้กัน สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Mello Topup และแอด LINE Mello Topup แอด LINE Mello Topup มีแอดนำหน้าด้วยนะ
家庭こそが重要なんだ。這いつくばって死ぬか、天を使って死ぬかだね。
เป็นไปได้เนี่ยต้นเกมฟาร์มได้เราก็ควรฟาร์มไปก่อนครับเพราะว่า Allain เนี่ยส่วนมากอ่า มันไม่ได้ถึกอ่าด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับถึงแม้มันจะมีลด damage ก็จริงนะครับแต่มันก็จำเป็นจะต้องพึ่ง เกาะนิดนึงนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่มีเกาะเนี่ย Allain ก็ไม่น่ายืนได้นานนะครับ
俺たちもあいつらも生身の人間なんだ。そんな絶対の善悪なんての人間には決められないんだよ、きっと。刃に込められたのは相手の魂
ต้องคอยเดินเปิดพุ่มให้ carry นะ โอ้โหลิเลียอยู่ในพุ่มเหรอวะชิบหายแล้วนะครับโอเคต้องออกนะโหสตาร์บัตตีไม่โดนด้วย ตอนนี้ผมพลาดจริงนะครับผมแล้วโตโร่เขาเอาผมสุดไงฟิกมาเอาผมเลยนะ โอเคแต่ทีมเราก็ได้โตโร่มาอยู่เหมือนกันนะครับก็ถือว่าไม่มีอะไรเสียหายนะเพราะว่าต่างคนต่างเป็น roam นะครับผม เสีย kill ก็ไม่เป็นไรนะ พอได้ป้อมบนเนี่ยเราเน้นเดินเกมเลยนะครับผมเราเดินได้อย่างอิสระเลยนะตอนนี้นะ เป็นไปได้ก็ต้องหาจังหวะช่วยทีมอะไรช่วยเพื่อนอะไรได้ก็ว่าไปนะครับผม ก็เป็นไปได้ก็ต้องหาเล่นนะ
俺たちもあいつらも生身の人間なんだ。絶対の善悪なんて人間には決められないんだよ。
ช็อตนี้เลนบนค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้เราหาเปิดเลยนะหาโดดสักตัวนะครับโอเคโดดโตโร่ไปอันนี้โตโร่เขาเข้ามานะครับตามไปตีมไปโอเคโตโร่เขาเสีย skill แล้วนะอันนี้เราต้องออกนะครับเรายื้อ skill เยอะแล้วนะครับฝั่งตรงข้ามน่าจะหมดเนาะอันนี้ก็ปล่อยให้เพื่อนเอาไปนะครับ แล้วก็กลับไปรีนะ โอเคครับมาช่วยเลนล่างต่อนะครับ ฝั่งตรงข้ามไอ้ไบรอนมานะครับโอเคตันช่วยเพื่อนนะ slow ไปด้วยไม่รอดนะครับ บอกเลยว่าทั้ง skill สองแล้วก็ตันพื้นแล้วก็เปิด map เนี่ยโคตร slow ไม่ได้เดินครับผมบอกเลย อันนี้พยายามเดินโซนๆไปนะยังไงตัวโลกเขาก็กันไม่ได้นะครับ ยังก็ได้ป้อมนะ โอเคครับสวย เปลี่ยนไปเล่นกลางต่อนะครับ ไอลิเลีย ว่าไง โอ้ ถ้าเวลาเราเล่น Allain roam เนี่ย mage ที่เรา mage ที่ผมไม่ชอบสุดก็น่าจะเป็นลิเลียนะครับผม ก็ตัวมันค่อนข้างที่จะจับตัวได้ยากนะครับผม เพราะว่ามันพลิ้วเนาะ
どんな名剣、どんな秘奥義よりも強い。俺たちもあいつらも生身の人間。そんな絶対の善悪なんてもの、人間には決められないんだよ、きっと。刃に込められた相手の魂にまで届く。俺はそう信じる。
ต้องคอยดู map ให้ดีนะ อันนี้คือยีน่าเรา อ่าปิดหลังไว้นะครับ เราต้องพยายามเดินไล่ไปนะ โอเคยีน่าปั่นนะครับ โอเคโดดยีน่าไปแล้วยีน่า flick ใส่ combo จัดช็อตนี้ บอกเลยว่าโดดทีมีหายนะครับ โอเคกดเปิดตา slow ให้เพื่อนนะ ไปรอดว่าไงจังหวะนี้ เข้าไป slow ให้เพื่อนตีตีตีสวย ได้มาสี่ตัวนะครับ fight นี้โคตรคุ้มทีมเราไม่ตายสักตัวนะครับ ไม่เสียสักคนเลยนะ โคตรคุ้มนะครับช็อตนี้ ช็อตนี้ก็หาทำได้หลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นเคลียร์เลนเอา dark เอาอะไรก็เอาได้หมดนะตอนนี้ เดี๋ยวทีมผมก็น่าจะเอาป้อมแล้วค่อยไปเอา dark นะครับผม ทีมเราจะเอาบาเล็กนะครับผม ผมก็ต้องเข้าไปแทงเนาะ โอเคผมกด ulti เข้าไปนะครับ Star Team ตายเถอะ โอเคยังได้อยู่นะครับ ช็อตนี้ได้ดีเลียมานะ ได้สองนะครับเมื่อกี้ ถือว่ายังโอเคอยู่ แลกกับ roam เนาะ นี่ก็มาโซนให้เพื่อนนะครับ ทีมเราเอา dark เนาะ เป็นไปได้ต้องหาโซนนะ ถ้าฝั่งตรงข้ามมีตัวแหลมเข้ามาเนี่ย เราหากดสองแล้วก็เก็บ stack รอเพื่อนได้เลยนะครับผม ทีมเราเนี่ยจะขึ้นบ้านนะครับ หาเปิด map เนาะ อันนี้ไบรอนเขาหลุดนะครับ เปิดตา slow เลยนะ ตาที่สองตันพื้น งัดนะครับ สอง stack พอนะ โอเค ตัดตัวมาได้ตัวหนึ่งนะครับ ช็อตนี้คนเราเยอะกว่านะครับ ยังไงเราขึ้นบ้านเนี่ย เราได้เปรียบกว่าแน่นอนนะ เดี๋ยวหามุมเลยนะครับผม เฮ้ย ตัวโลใจเย็น โอเค ผมโดดเข้าไปเลยนะครับ โอเค ตาเปอร์ตีม ไอรอนบอดี้ไว้นะครับ โอเค ด้านบนต่อนะ ทีมเราก็ค่อนข้างที่จะเปิด fight ได้สวยอยู่นะครับ เผื่อๆได้สามทางเลยนะ เหลือประเด็นคือเหลือคาเฟ่กับลิเลียนะครับ ทีมจะเอาไหม โอเค ต้องเข้าไปช่วยวีฟนะ โอเค สวยครับ ไบรอนมาไม่น่าทันนะครับ ตีป้อมแตกก่อนนะ สวยครับ เกมนี้ไม่ถึง อ่า สิบห้า นาทีก็ชนะได้นะครับ ก็เป็นการเล่น Allain roam ใน rank ร้อยดาวนะ ผมบอกเลยว่าถ้าเล่น Allain roam ดีๆเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเล่นได้นะ แต่ ต้อง draft ให้มาถูกตาด้วยนะครับผม ก็สำหรับเกมนี้เนี่ยก็มีเท่านี้แหละครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง ViewSan ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ